พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวพิมพาเพลินสิพาพี่พาน้องไปหาเลาะเก็บผักตามไร่นาตามไร่ตามสวนคือเก่าพี่น้องอุ้ยสะอ่อนผักงามบ่พี่น้องผักบัวละพางามแท้งามว่าอุ้ยแตกเอาแตกเอาพี่น้องจะเอาขี้ควายอยู่คอกมาใส่เป็นจั่งใดงามคักบ่พี่น้อง คิดอยากกินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะบ่มีหยังเฮ็ด เว็บหมูสองสามตอนนี่แหละพี่น้องคือพอได้บาดนี้เว้ยไปหาซอกเก็บผักมากินกับกันพี่น้องเว้ยสะอ่อนแฮงผักงามคักงามแน่เอาเด็ดลงไปแม่ใหญ่อันนี้เด็ดได้เด็ดดีเอาเด็ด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 ได้แห้งไหลแห้งแตกแห้งงามว่าจะดอกเด็ดไปเรื่อยๆว่าจะดอก โอ้ยสะอ่อนแห้งพี่น้องพุ่นนั้นเพิ่นเด็ดมาคือเพิ่นจะกินหมดนี่ล่ะพี่น้องโอ้ย เด็ดเอาเด็ดเอามาพี่น้องไปเบิ่งผักอีเลิศว่าจะดอกก็สิพาไปป่าผักอีเลิศผักอีเลิศต้นงามๆเกิดอยู่ตามป่าขี้ป่าหญ้าพี่น้องว่าผิดโอ้ยอันนี้ก็เป็นผักอีหยังอันนี้ผักแพรวเนาะพี่น้องเนาะคนมีแพรวเนาะพี่น้องกลับมาก็จะมาหั่นเนื้อพี่น้องหั่นเนื้อ หั่นเนื้อหั่นเนื้อเรียบร้อยปึ๊บพี่น้อง มาเลยเฮามาล้างผักนำกันพี่น้องเว้ยล้างผักไปกินกับ หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วเกี่ยวจัดการเร็วๆนะเอาล้างถ้วยล้างจาน มากับมาเพื่อพี่พาน้องมาปรุงแจ่วพี่น้อง อู้ข้าวคั่วลงไปหมกพริกลงไปคนเข้าเข้าเข้ากันมักนาวบีบใส่พี่น้องเว้ยเริ่มพร้อมเสิร์ฟพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดอาหารพร้อมกินบ่บัดนี้โอ้ยมามาพี่น้องไผบ่กินข้าว